อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe และกดกระดิ่งกันนะ
ตอนที่ 419 กฎสงคราม กริมที่ยังเหลือรู้สึกราวชีวิตตนถูกแขวนอยู่บนเส้นด้าย นิ่งงันมิกล้าขยับไหว ขณะเดียวกันณเส้นขอบฟ้า ดวงอาทิตย์เริ่มโผล่ขึ้นมาความมืดมิดถูกปัดเป่าผืนดินถูกปกคลุมไปด้วยแสง ภายในสถานชุมชนที่สามเลือดและซากศพเริ่มเผยโฉมออกมา เปลี่ยนฉากนี้ให้ราวกับเป็นทุ่งสังหาร แต่สิ่งที่ทุกสิ่งมีชีวิตต่างจดจ้องกลับเป็นจำนวนเผ่ากริมบนท้องฟ้า ที่บัดนี้กระจุกตัวกันเหลือแค่กลุ่มเดียวเท่านั้น ทหารกริมตนหนึ่งส่งเสียงร้องเศร้าสลดออกมา ต่อสู้มาจนถึงบัดนี้พวกมันถึงค่อยค้นพบว่าสหายร่วมชาติพันธุ์ของตนเหลืออยู่ไม่มากแล้ว พวกเราถอย เผ่ากริมส่งสัญญาณผ่านจิตสำนึก และสัญญาณนี้ไม่ว่าจะทหารกริมที่เหลืออยู่หรือมนุษย์ก็ล้วนได้ยินกันทั่วหน้า ฝ่ายมนุษย์กลายเป็นตกตะลึง ส่วนใหญ่ที่สามารถเข้าไปซ่อนตัวอยู่ในสถานหลบภัยได้แล้ว รีบหยิบอุปกรณ์สื่อสารและพบว่าเหลือโดรนอยู่เพียงตัวเดียว ที่ช่วยให้พวกเขาเห็นสถานการณ์ที่เกิดขึ้นภายนอก ท่ามกลางซากปรักหักพังของสถานชุมชนที่3ทหารกริมกำลังบินล่าถอยออกไป จำนวนของพวกมันเบาบางลงมากๆจนพอที่จะสามารถนับได้ด้วยตาเปล่า ผลลัพธ์จากสงครามเผ่ากริมหลงเหลืออยู่แค่ 200 ถึง 300 ตัวเท่านั้น ส่วนกวงเว่ยกับซื่อฉิงยังคงพัวพันอยู่กับกริมบางส่วน แต่การเคลื่อนไหวของพวกเขาเชื่องช้าลงอย่างเห็นได้ชัด อย่างไรก็ตามแรงกดดันของพวกเขายังคงแข็งแกร่งมิอ่อนโทรมลง เมื่อเห็นกองทัพกริมถอยซื่อฉิงกับกวงเว่ยก็ผ่อนลมหายใจยาวด้วยความโล่งอก กองทัพกริมบินห่างทิ้งห่างออกไป ผู้ใช้พลังเลเวลบีมิได้ไล่ติดตาม ขณะนี้ผู้ใช้พลังที่ซ่อนอยู่เริ่มทยอยกันออกมา พวกเขาทั้งหมดทำแค่เพียงมองมิกล้าไล่ตามไปเช่นกัน เพราะท้ายที่สุดแล้วปัจจุบันพวกเขาเหลือเลเวล C อยู่แค่ไม่กี่สิบคนเท่านั้น แม้เลเวล D จะรอดนับพันคนก็ตาม แต่หากเทียบกับจำนวนในตอนแรกถือว่าน้อยลงจนน่าใจหาย นายพลหวังไม่เป็นไรใช่ไหม ฉินเฟิงเอ่ยถามหวังโจว หวังโจวสูดหายใจลึกรู้สึกเกร็งไปทั้งร่าง โดยเฉพาะบนหัวไหล่มันเจ็บจนแทบทนไม่ไหว ไม่เป็นไรขอบคุณสำหรับการช่วยเหลือในครั้งนี้ คุณไปเก็บกวาดสนามรบเถอะ งั้นผมก็วางใจขอตัวก่อน ฉินเฟิงพะยักหน้าวาดมือเผาศพกริมเหล่านั้น ใช้พลังสมาธิรวบรวมเอาแก่นพลังงานมาและจากไป สงครามสิ้นสุดลงแล้ว ผู้ใช้พลังถึงเวลาเก็บกวาดเพื่อหาสินสงครามสร้างขวัญกำลังใจให้แก่ตนเอง เนื่องจากสถานชุมชนถูกจัดเตรียมเอาไว้สำหรับสงครามล่วงหน้าแล้ว ดังนั้นพอถึงช่วงเวลาเก็บกวาดมันเลยเป็นไปอย่างง่ายดาย ในส่วนรับผิดชอบของทหารรับจ้างเฟิงหลี ถนนของพวกเขาเกลี้ยงเกลาไม่มีอะไรให้ต้องจัดการ เพราะในทุกๆ ครั้งที่ทหารกริมบุกเข้ามาและจบการต่อสู้ ฉินเฟิงจะเผาศพของพวกมันทันทีและรวบเอาแก่นพลังงานไป อย่างไรก็ตาม หากสังเกตดูดีๆ จะพบว่าในเวลานี้มีถนนหลายสายว่างเปล่า เนื่องจากเลเวล C และ D ส่วนใหญ่ที่รับผิดชอบตรงจุดนั้นได้ตายไปจนหมดแล้ว และอุปกรณ์รูนมิติของพวกเขาก็จะตกเป็นของส่วนกลาง กลายเป็นรางวัลชนิดหนึ่งไปโดยปริยาย การกระทำเช่นนี้แม้จะโหดร้ายแต่ต้องคำนึงถึงผู้ใช้พลังที่ยังเหลือรอดอยู่ด้วย พวกเขาสมควรได้รับรางวัลปลอบขวัญ โชคลาภจากคนตาย หากคิดเพียงในแง่เม็ดเงินที่ว่ามหาศาล ใครมาก่อนก็ได้ก่อนช่วงเวลานี้มือใครยาวสาวได้สาวเอา สมาชิกทหารรับจ้างเฟิงหลีแยกตัวกระจายกันออกไปเก็บเกี่ยวสินสงคราม สำหรับหัวใจหลักในการต่อสู้ย่อมไม่พ้นฉินเฟิง และไม่คาดคิดเลย หลังจากนับยอดความเสียหายแล้ว ผลปรากฏว่าสมาชิกทหารรับจ้างเฟิงหลีไม่มีใครตายเลยสักคนเดียว แม้จะมีได้รับบาดเจ็บสาหัสถึง3คน แต่เมื่อเทียบกับกองทหารรับจ้างกลุ่มอื่นๆ ที่แทบจะกลายเป็นพิการอยู่แล้ว ถือว่าดีกว่ามาก ฉินเฟิงเริ่มออกเก็บกวาดถนนสายอื่น ในระหว่างที่ยังไม่มีใครอยู่ เขาเผาศพทหารกริมอย่างรวดเร็ว และเริ่มตรวจหาตามร่างไร้วิญญาณของผู้ใช้พลัง เมื่อถึงจุดนี้คิ้วของฉินเฟิงเริ่มย่นเข้าหากัน พลังสมาธิของเขาแข็งแกร่งมาก ดังนั้นจึงสามารถเลือกถนนเส้นที่ยังไม่เคยมีใครเข้ามาเก็บกวาดได้อย่างสบายๆ แต่เมื่อมาถึงเขากลับพบว่าบนศพผู้ใช้พลังมันไม่มีอุปกรณ์รูนมิติอยู่เลย หรือต่อให้มีเกือบทั้งหมดล้วนได้รับความเสียหาย ฉินเฟิงเริ่มย้อนนึกไปถึงเรื่องที่ตนสามารถเก็บอุปกรณ์รูนมิติจากค่ายชั่วคราวของกริมก่อนหน้านี้ คล้ายกับมีลางสังหรณ์ร้ายชนิดหนึ่งวาบเข้ามาในหัวใจ หวังว่าจะไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะ ขณะนั้นเองติ๊ดติ๊ดติ๊ดอุปกรณ์สื่อสารของฉินเฟิงได้ดังขึ้น หัวหน้ารีบมาทางนี้เร็วเข้าพวกเรากับกลุ่มเล่ถังมีปัญหากันอีกแล้ว เกาลี่ส่งข้อความมา สถานชุมชนที่3มีได้ใหญ่โต พลังสมาธิของฉินเฟิงกวาดไปก็เจอตำแหน่งของเกาลี่ทันที ฉินเฟิงกับไปหลี่แยกกันเก็บกวาดสินสงคราม ดังนั้นเมื่อเขามาถึงไปหลีก็ถึงก่อนแล้ว หรือว่าคุณต้องการสู้กับฉัน ไปหลีดึงแส้มิติขึ้นจากเอวของเธอ อยากไปเยี่ยมยมบาลแล้วใช่ไหม ใบหน้าของเหลยหญิงเปลี่ยนเป็นหน้าเกลียด เนื่องจากไปหลีเป็นสัตว์ร้ายดังนั้นมีอารมณ์ร้อนกว่าคนธรรมดา เห็นอยู่ชัดๆว่าเธอสวยราวกับนางฟ้า แต่กลับครองครอบพละกำลังอันแข็งแกร่ง แกร่งจนน่าใจหาย ในเวลานี้คนที่ยังพอสู้ได้ฝั่งเล่ถังมีเหลยหญิงเพียงคนเดียว เขารู้สึกโกรธเกรี้ยวเป็นอย่างมาก แค่ฉินเฟิงคนเดียวก็ทำให้เขาไม่อาจข่มอารมณ์โกรธได้แล้ว แต่นี่ยังมีไปหลีที่หน้าตาใสซื่อ แต่กลับกล่าววาจาร้ายกาจใส่เขาอีก จะโอหังเกินไปแล้ว ความโกรธของเหลยหญิงปะทุถึงขีดสุด แขนยักษ์พลันผุดขึ้นกลางอากาศอันบางเบา เหลยหญิงคว้าจับมันไว้ด้วยมือข้างขวาของเขา แก่นอบฤทธิ์ส่งพลังงานมหาศาลออกมา บ่งบอกว่ามันเป็นวัตถุดิบระดับราชันเลเวลดี ถุงมืออุปกรณ์รูนของเขาเปล่งประกายแสงสีม่วง ปลดปล่อยแรงกดดันแข็งกร้าว เชื่อไหมว่าฉันสามารถใช้สายฟ้าผ่าเธอจนกลายเป็นขี้เถ้าได้ ไปหลีไม่สนคำขู่ วินาทีต่อมาแส้มิติเหวี่ยงสะบัดออกไป ท่ามกลางแสงสีเงินชั้นอากาศเริ่มปริร้าวรอยแยกแห่งมิติเวลาผุดออกมา เลยหญิงสะดุ้งตกใจดีดตัวถอยห่างทันที นี่เธอกล้า ไปหลีโจมตีใส่เขาจริงๆ ต้องรู้นะว่าทางพันธมิตรมนุษยชาติมีกฎข้อบังคับเอาไว้ว่า หลังจบสงครามจะต้องไม่มีการต่อสู้เพื่อแย่งชิงผลประโยชน์กัน เมื่อเรื่องดำเนินมาถึงจุดนี้ แรงกดดันมหาศาลพลันปกคลุมอยู่เหนือศีรษะของฝูงชน กลิ่นอายเย็นยะเยือกกวาดกระพือลงไป ชวนให้ผู้คนรู้สึกราวกับกำลังต้องลมในฤดูหนาว ทั้งๆที่นี่คือเช้าในช่วงเดือนพฤษภาคม นี่มันเรื่องอะไรกันอุตส่าห์รอดชีวิตจากการสงครามมาได้ ยังไม่พอใจอีกหรือ ทั้งยังพยายามคิดจะสังหารผู้อื่นอีก เป็นกวงเว่ย ผู้ใช้พลังมากมายหันไปทำความเคารพกวงเว่ย นายพลกวง เลยหญิงราวกับพบพระมาโปรดสีหน้าทะมึนของเขาฝืนฉีกยิ้มที่ดูบิดเบี้ยวออกมา นายพลกวงคุณก็เห็นใช่ไหม พวกเขาเป็นฝ่ายเริ่มก่อน ช่วงเวลานี้ฉินเฟิงก้าวเข้ามาเอ่ยแทรก เธอแค่ขู่ให้คุณกลัวแต่ไม่คิดเลยว่าความอาถรรพ์ของประธานเล่จะมีอยู่เพียงน้อยนิด จริงๆแล้วเป็นคนใจเสาะถึงเพียงนี้ สีหน้าของเหลยหญิงกลายเป็นซีดเซียว ถลึงมองฉินเฟิงด้วยความเกลียดชัง ฉินเฟิงอย่ามาเฉยไฉทางฝั่งแกแหกกฎสมควรได้รับโทษ ฉินเฟิงหัวเราะเย็นชากฎอะไรฉันไม่รู้ด้วยซ้ำว่ามีกฎแบบนี้ด้วย แกต้องการจะทำลายกฎอย่างนั้นหรือ ไม่รู้หรือไงว่าหลังจบสงครามไม่ควรเกิดความขัดแย้งหรือสู้กันเพื่อชิงสินสงคราม แกตั้งใจจะละเมิดมันสินะ เกาลี่โกรธขึ้นมาทันที พวกเรามาถึงก่อนชัดๆ แต่คุณกลับบังคับให้พวกเราออกไป ใครกันแน่ที่ไม่ทำตามกฎ เลยหญิงตรึงลงบนร่างของเกาลี่ทันที พลังสมาธิอันน่าพรั่นพรึงปะทุออกมา เตรียมกดดันอีกฝ่าย อย่างไรก็ตามเมื่อย้อนคิดถึงกฎที่ตนเพิ่งเอ่ยไป เขาเลยทำได้แค่เพียงจ้องเกาลี่ด้วยความเดือดดาล คล้ายอย่างไรต้องจดจำใบหน้าของอีกฝ่ายให้ได้ เพื่อที่จะแก้แค้นในภายหลัง ระหว่างนั้นเองฉินเฟิงแซงทำเป็นประหลาดใจและกล่าว มีกฎแบบนี้อยู่ด้วยงั้น หรือฉันต้องขอโทษด้วยจริงๆ แต่ผู้ไม่รู้ย่อมไม่ผิดฉันไม่รู้จริงๆ พอดีว่าแฟนกับฉันเพิ่งปลูกพลังได้เมื่อปีที่แล้วเอง ประธานเล่ที่เป็นคนจากยุคเก่า เป็นถึงผู้หลักผู้ใหญ่ ทำไมถึงไม่มีเหตุผล แล้วยอมอ่อนข้อให้พวกเราเสียหน่อยล่ะ ตอนที่ 420 สถิติอันน่าตกใจ เมื่อกล่าวถึงช่วงท้ายประโยคสีหน้าของฉินเฟิงแสดงออกชัดถึงความประชดประชัน เล็บหญิงถลึงมองฉินเฟิงด้วยความโกรธ นี่ฉินเฟิงกำลังด่าว่าเขาแก่เกินหงำเหงือกใช่ไหม อันที่จริงข้ออ้างนี้ของฉินเฟิงก็ใช่ว่าจะเป็นไปไม่ได้ ดีไม่ดีพันธมิตรมนุษยชาติเมื่อรู้ถึงอายุของเขา อาจตระหนักถึงพรสวรรค์ของฉินเฟิงและมอบรางวัลเพิ่มเติมให้เลยก็ได้ ไม่ต้องกล่าวถึงเรื่องที่ไปหลี่ยังไม่โจมตีถูกฝ่ายตรงข้าม ณ ขณะนี้สายตาที่เย็นชาราวกับน้ำแข็งของกวงเว่ย ตกลงบนร่างของฉินเฟิงและไปหลี อายุ 17 ปี กวงเว่ยมองตราเลเวลดีตรงหน้าอกทั้งสอง ขมวดคิ้วถาม เจ้าหนูนายกำลังจะบอกว่าตนเองเป็นลูกหลานของตระกูลชั้นสูง หรือคนที่เกิดจากเมืองหลวงมังกรงั้นหรอ เมืองหลวงมังกรคือศูนย์กลางแห่งตำนานของจีน เป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์สำหรับผู้ใช้พลัง จะเป็นแบบนั้นไปได้อย่างไร นายพลกวงเข้าใจผิดแล้ว ผมไม่ได้จะสื่อออกไปแบบนั้นเลย แค่ไม่รู้เรื่องเกี่ยวกับกฎข้อบังคับจริงๆ ท่าทีของฉินเฟิงค่อนข้างสงบ แต่ในหัวใจกลับเริ่มขุ่นมัวเล็กน้อย เพราะดูเหมือนจะผิดแผนกวงเว่ยไม่ใส่ใจว่าเขาเป็นคนมีพรสวรรค์เลยสักนิด ตรงกันข้ามฉินเฟิงกลับรับรู้ได้ถึงอารมณ์เชิงลบที่ปลดปล่อยออกมาจากอีกฝ่าย แต่นี่ก็แค่การสังเกตแบบผิวเผิน ฉินเฟิงไม่กล้าใช้พลังสมาธิตรวจสอบให้มันชัดเจน เพราะยังไงซะกวงเว่ยเป็นถึงเลเวล B งั้นหรือ กวงเว่ยยบยักหน้าสายตาราวกับน้ำแข็งกวาดมองทั้งสองฝ่าย แล้วเอ่ยปาก กลุ่มของเหลยหญิงประสบความสูญเสียอย่างหนัก ดังนั้นถนนเส้นนี้มอบให้เขาพวกนายไปที่อื่นเสีย สีหน้าของฉินเฟิงเรียบเฉย แต่ดวงตากลับมองกวงเว่ยด้วยความลึกล้ำ เข้าใจแล้ว ฉินเฟิงไม่ปฏิเสธสมาชิกทหารรับจ้างเฟิงหลีเองก็ไม่ได้ปริปากอะไรอีก มีแค่บางคนที่ทนไม่ได้แสดงท่าทีฮึดฮัดเล็กๆน้อยๆ พวกเราไป ฉินเฟิงจากไปพร้อมกับฝูงชนไปหลีจ้องมองเล่หญิงกับกวงเว่ยด้วยสายตาเย็นชา ก่อนจะหันหลังและจากไป สายตากวงเว่ยเลื่อนลงมองมือของไปหลีที่กำลังกุมแส้มิติย่นคิ้วเข้าหากัน คล้ายกำลังครุ่นคิด สำหรับทุกคนนี่มันก็แค่การทะเลาะกันเล็กๆน้อยๆหลังสงคราม แม้จะชวนให้รู้สึกหงุดหงิดอยู่บ้าง แต่ทั้งหมดก็สามารถเบนความสนใจไปกับการเก็บกวาดที่เหลืออยู่อย่างรวดเร็ว ออกสำรวจอีกไม่นาน พวกเขาก็พบแก่นพลังงานของเผ่ากริมตามท้องถนน ทว่าอุปกรณ์รูนมิติส่วนใหญ่กลับหายไป ในบรรดาศพผู้ใช้พลัง10คนจะพบเพียงหนึ่งเท่านั้น เรื่องนี้สร้างความสับสนแก่หลายๆคนมาก หรือว่าจะมีใครชิงอุปกรณ์รูนมิติไปก่อนหน้านี้แล้ว ถ้าอย่างนั้นเป็นฝีมือใครกัน เมื่อคิดถึงจุดนี้ผู้คนก็กวาดมองรอบๆด้วยความสงสัย แน่นอนไม่นานการเก็บกวาดก็จบลง ร่างไร้วิญญาณของผู้ใช้พลังที่ยังมีสภาพดี สหายที่รู้จักกันของพวกเขาเริ่มห่อศพ ส่วนเศษซากการทำลายล้างของสงครามทำได้แค่รอฝ่ายพันธมิตร มนุษยชาติส่งกำลังคนเข้ามาจัดการ และในตอนนี้ก็ถึงช่วงเวลาอันแสนสำคัญ นั่นคือการเข้ารับแต้มสงคราม รางวัลนี้ถือเป็นตัวแทนของเงินตรา เป็นสิ่งยึดเหนี่ยวจิตใจหลักของฝูงชนในการร่วมศึก เมื่อสงครามสิ้นสุดลง ในที่สุดก็ถึงเวลาเก็บเกี่ยวผลประโยชน์อย่างแท้จริง เนื่องจากตึกผู้ใช้พลังมีบางส่วนเสียหาย มิอาจรองรับคนจำนวนมากได้ ทุกคนจึงไปรวมตัวกันที่จัตุรัสกลางแทน นายพลทั้งสามก็มารวมตัวที่นี่เช่นกัน พวกเขาจัดแถวเป็นรูปแบบวงกลมมีเลเวล B เป็นจุดศูนย์กลาง วงถัดมาเป็นผู้ใช้พลังเลเวล C ราวๆ 50 คน รอบนอกสุดเป็นเลเวล D กว่า 1,000 คน ทั้งหมดกำลังเฝ้ารับชมผลสถิติทางสงครามเบื้องหน้า ติดติดติดตรวจสอบเสร็จสิ้นสถิติสังหาร 714 ติดติดติดตรวจสอบเสร็จสิ้นสถิติสังหาร 852 ติดติดติดตรวจสอบเสร็จสิ้นสถิติสังหาร 802 สถิติสังหารของนายพลทั้งสามทำให้ผู้คนที่เฝ้ามองรู้สึกอึ้งทึ่ง แน่นอนสำหรับพวกนายพลเรื่องเงินไม่นับเป็นสิ่งใด แต่สิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือยิ่งทำภารกิจได้ดี การจัดส่งจากทางพันธมิตรมนุษย์ก็จะยิ่งมาก นี่คือรางวัลตอบแทนที่ถูกส่งมาให้พวกเขาโดยตรง ซึ่งที่กล่าวมาคือทรัพยากรในส่วนของเลเวล B ทั้งสามไม่แสดงสีหน้าใดๆ หลังตรวจสอบก็เริ่มแยกย้ายกลับไปยังตึกผู้ใช้พลังเพื่อพักผ่อน เพราะอย่างไรเสียสงครามถือว่ายังไม่จบลงซะทีเดียว สุดท้ายแล้วยังเหลือเผ่ากริมอีกราวๆ 200-300 ตัว ไม่แน่ว่าพวกมันอาจจวกกลับมาอีกก็ได้ ฉะนั้นเมื่อมีเวลาสมควรพักเอาแรง ถึงคราวสู้จะได้กวาดล้างให้มันจบๆไป ในตอนนั้นเองหวังโจกวักมือเรียกฉินเฟิง ฉินเฟิงเดินไปหาเขาปากเอ่ยถาม นายพลหวัง ไม่ทราบว่ามีเรื่องอะไร หวังโจพยักหน้าและกล่าว คนอย่างฉันไม่ชอบติดหนี้บุญคุณใคร ฉันมีบางสิ่งอีกมาก ต้องทำหลังจากนี้ คงไม่ได้อยู่ที่นี่อีก ดังนั้นถ้าตอนนี้นายมีอะไรต้องการให้ช่วยหรือเปล่า ถ้ามีก็ขอให้บอกมาได้เลย ฉินเฟิงช่วยชีวิตหวังโจเอาไว้ และหวังโจก็ต้องการชำระหนี้ดังกล่าว ไม่ว่าจะเป็นเรื่องเงินหรือบางสิ่งบางอย่าง ทั้งหมดสามารถเอ่ยขอออกมาได้เลย แน่นอนว่าต้องไม่ใช่เรื่องไม่ดี ถึงหวังโจจะช่วยได้ แต่ไม่ควรทำให้อีกฝ่ายลำบากใจ ฉินเฟิงหยุดเล็กน้อยก่อนกล่าว นายพลหวัง ถ้าเป็นไปได้ ผมอยากขอเข้าร่วมกับพันธมิตรระดับสูงล่วงหน้า ขอรับตำแหน่งผู้การรัฐประจำเขต 4 เมืองทะเลเหนือ ฉินเฟิงยื่นมือออกไปโชว์ตราของเกาหยูคังให้ดู นี่คือตราของผู้การรัฐเกาหยูคัง ก่อนตายเขาได้มอบความไว้วางใจฝากความรับผิดชอบไว้กับผม หวังโจประหลาดใจเล็กน้อย แต่สุดท้ายผงกหัวรับและกล่าว ฉันจะช่วยจัดการทางพันธมิตรมนุษย์ให้ แต่ด้วยความสำเร็จของนายในครั้งนี้ ไหนจะศักยภาพระดับสวรรค์โปรดปราน ฉันคิดว่ามันน่าจะมากพอให้นายเข้าสู่ระดับสูงล่วงหน้าได้ ขอบคุณนายพลหวัง ถ้ามีเรื่องอะไรอีกจากนี้ขอให้ติดต่อฉันได้เลย หวังโจบอกหมายเลขสื่อสารแก่ฉินเฟิงไป ฉินเฟิงบันทึกมันส่วนหวังโจขอแยกตัวขึ้นรถศึกล่องเวหากลับไปพักผ่อนทันที หลังจากต่อสู้มาทั้งวันต่อให้เป็นเลเวล B ก็เหน็ดเหนื่อยเป็นเหมือนกัน ที่ยังคงยืนหยัดทรนงไม่จากไปในทันที เป็นเพราะต้องการแสดงให้ฝูงชนได้เห็น และรักษาสภาพจิตใจทางทหารให้มั่นคงก็เท่านั้นเอง เพราะท้ายที่สุดแล้วสงครามในครั้งนี้มีผู้เสียชีวิตเยอะเกินไป ซื่อฉิงเห็นหวังโจวจากไปก็เดินเข้ามาและกล่าว ครั้งนี้นายทำได้ดีมาก หวังว่าในอนาคตพวกเราจะได้พบกันในระดับสูงของพันธมิตรมนุษย์ ครับ หวังว่าจะได้พบกัน ฉินเฟิงพยักหน้า แล้วซื่อฉิงก็เดินจากไปส่วนกวงเว่ยหลังจากตรวจสอบเสร็จเขาจากไปทันที ผู้คนมองมายังฉินเฟิงการได้รับความสนับสนุนจากตัวตนทรงพลังเลเวล B ถึง2คน เป็นเรื่องน่าอิจฉาเป็นอย่างยิ่ง อนาคตคงสดใสไร้ที่สิ้นสุด อย่างไรก็ตามในบรรดาผู้คนที่มองมาด้วยสายตาริษยา หนึ่งในนั้นแน่นอนว่ามีเหลยหญิงรวมอยู่ด้วย หัวหน้าคุณเองก็ตรวจสอบกับเขาด้วยไหม ใครบางคนเอ่ยขึ้น ใช่ ใช่คุณตรวจสอบก่อนเถอะ ใช่ เพราะในครั้งนี้คาดว่าคุณคือคนที่ได้รับแต้มสงครามมากที่สุด คนเหล่านี้ต้องการจะดูว่าฉินเฟิงประสบความสำเร็จถึงขนาดไหน ในความเป็นจริงแล้วแผนกตรวจสอบชั่วคราวมีหน้าจอมากกว่า10จอ มันสามารถช่วยจัดการการตรวจสอบให้เป็นไปได้อย่างรวดเร็ว แต่ทั้งหมดยังไม่เข้ารับการตรวจสอบในทันที พวกเขาอยากจะเห็นสถิติของฉินเฟิง เพราะเกรงว่าอาจพลาดช่วงเวลาแห่งปาฏิหาริย์ไป ในทุกๆ ครั้งที่สงครามจบลงมักก่อกำเนิดวีรบุรุษและปาฏิหาริย์ขึ้นเสมอ บางคนได้รับความมั่งคั่ง มหาศาล ติดปีกโผทะยานอย่างไม่มีใครสามารถหยุดยั้งถ้าทุกๆคนและเลเวล C คนอื่นๆ เห็นว่ามันไม่เป็นการข้ามหน้าข้ามตา งั้นผมขออนุญาต ว่าจบฉินเฟิงก็ก้าวไปข้างหน้าส่งวิดีโอออกไป วิดีโอของเขาเก็บภาพเอาไว้ค่อนข้างมาก ใช้เวลาในการตรวจสอบนานกว่าพวกนายพล ติดติดติดตรวจสอบเสร็จสิ้นสถิติสังหาร 3,419 เมื่อได้ยินข้อมูลนี้ดวงตาของฝูงชนต่างเบิกกว้างแทบไม่อาจทำใจเชื่อได้ แต่ไม่นานบางคนก็เริ่มฉุกคิดว่าที่ตัวเลขมันมากขนาดนี้ คงเป็นเพราะฉินเฟิงคือคนแรกที่เปิดฉากโจมตีครั้งใหญ่ สุดท้ายมันนำมาซึ่งชัยชนะอันใหญ่ยิ่งของสงครามในครั้งนี้ และที่สำคัญที่สุดก็คือ สถิติของเขามากกว่านายพลถึงหลายเท่า เรื่องแบบนี้จะไม่ให้ผู้คนรู้สึกอิจฉาได้อย่างไร เงินจำนวนมหาศาลถูกโอนไปยังบัญชีส่วนตัวของฉินเฟิง และเมื่อบวกกับเงินสะสมที่มีก่อนหน้านี้ ทำให้ในปัจจุบันฉินเฟิงมีเงินในบัญชีมากกว่า 4.5 ล้านล้าน